มาค่ะพี่น้องจ๋ามาช่วยกันเก็บค่ะ โอ้ยมีแต่ลูกงามๆค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ ป๊าด นี่มีแต่ลูกงามๆค่ะ โอ้ยเยอะมาก นี่พี่น้องจ๋านี่ ดูค่ะ เพื่อนไปหยิบเอาถุงให้ <laughs> นี่ค่ะโอ้โหเยอะมาก ดูค่ะนี่ มีแต่ลูกงามๆลูกใหญ่ๆนี่ ว้ายดูค่ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ลูกใหญ่ๆ เขาเรียกแบล็คเบอร์รี่เหรอคะพี่น้องจ๋านี่ นี่ ว้ายดู นี่ค่ะพี่น้องจ๋า อืมอร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆวิตามินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ยายอิ้ดถือกล้องมือหนึ่ง แล้วก็เด็ดมือหนึ่งมันคงลำบากนิดนึงพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้เนาะ โอ้โหเยอะมากจริงๆดูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ดูค่ะ วิตามินเยอะมากเลยค่ะ และปลอดสารพิษด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย ปลอดสารพิษค่ะ นี่ โอ้โหเยอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดกดกมาก ดูค่ะ เขาไม่มีคนเก็บนะคะพี่น้องจ๋านี่ไม่มีคนเก็บ ดูค่ะ โอ้โหมีแต่ลูกงามๆ นี่ค่ะ <laughs> นี่ Hier so
Prøve sådan en i stedet for.
hier so ja ดูค่ะพี่น้องจ๋า
Jeg ved ikke, få en.
โอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ
De er store, ikke? Ja, men det er jo ikke, jeg tror ikke, der er mange.
มังยะ
Jeg tror aldrig, jeg har set, der er så mange solbær. Det er fordi, at ham Bo ved siden af
Undskyld.
han har været god til at klippe det ned.
Yeah. เพื่อนมาช่วยเก็บค่ะพี่น้องจ๋านี่ โอ้โหเยอะมากค่ะพี่น้องจ๋านี่ ดูค่ะ ดู มีแต่ลูกใหญ่ๆอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวยายอีกก็ตก นี่ค่ะ โอ้โห เยอะมาก